สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาทำของเล่นด้วยการใช้สีช็อคนะคะ อย่างแรกให้เตรียมกระดาษนะคะ กระดาษอะไรก็ได้เนาะ เสร็จแล้วก็ตีเป็นสี่เหลี่ยมยาวๆนะคะ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ถ้าใช้มือจะไม่ค่อยตรงเนาะ ก็ตีไปแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เราก็ต้องเตรียมสีช็อคนะคะ นี่ค่ะ แต่ทุกคนอย่าลืมตีเป็นช่องๆด้วยนะคะ แบบนี้เลย แบ่งสีเป็นสีสายรุ้งนะคะ เสร็จแล้วให้เราระบายสีแดงก่อนนะคะ ระบายไปตามสีสายรุ้งเลย พอเราระบายสีแดงเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ตามด้วยสีส้มนะคะ นี่ แล้วก็ระบายลงไปเลย ตามที่ช่องเราแบ่งไว้เนาะ ระบาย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  ต่อไปเราก็จะใช้สีเหลืองระบายนะคะ นี่ ระบายกัน ก็ระบายไปตามแบบตามช่องเลยนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาเศษสีออกก่อนเนาะ ต่อไปเราจะมีสีเขียวนะคะ มีสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้ม เราเลือกเข้มดีกว่าเนาะ เราก็ระบายสีไปตามช่องที่เราแบ่งไว้เลยนะคะ พอระบายช่องสีเขียวเสร็จแล้ว ต่อไปก็มาตามด้วยช่องสีฟ้าค่ะ ก็ระบายไปเลยแล้วตามช่อง อาจจะเป็นช่องสุดท้ายแล้วแหละ นี่นะคะก็ได้แล้ว ต่อไปเราก็เตรียมสีช็อคสีดำค่ะ ระบายทับลงไปเลยนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ ระบายทับลงไปเลย ระบายทับจนกว่าจะเต็มช่องนะคะ แล้วก็ตัดมาตอนที่เราระบายสีดำเสร็จหมดเลยนะคะ ระบายทับเสร็จนั่นแหละ นี่นะคะ เสร็จแล้วใช้ดินสอหรือเป็นอันนี้นะคะมุมของไม้บรรทัดเนาะที่แหลมๆ แล้วก็วาดภาพลงไปเลยนะคะ เราจะวาดภาพดอกไม้ลงไปนะคะ เพราะไม่รู้ว่าจะวาดภาพอะไรเนาะ ก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะคะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยสวย วาดภาพมั่วๆซั่วๆดอกไม้มั่วๆซั่วๆของเราไปนะคะ นี่เลย นี่คือผลงานของเรานะคะ ก็คือแบบตลกดอกไม้ของเรามากเลยเนาะ เดี๋ยวเราพยายามแก้มือนะคะ กับรูปวาดที่เราวาดไว้เนาะ แล้วก็วาดดาวให้ดูเลยนะคะ เพราะตอนที่เราวาดมันจะมีสีใสรุ้งออกมาเนาะ สนุกมากบ๊ายบายค่ะ